สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ป้าอ้นกับลุงเพียก็ยังอยู่ในโหมดท่องเที่ยวนะคะ ป้าอ้นกับลุงเพียมีโอกาสได้ยืมรถบ้านของเพื่อนลุงเพียค่ะ หรือว่า <laughs> เพื่อนลุงเพียให้โอกาสป้าอ้นกับลุงยืมรถบ้านนะคะ เมื่อคืนป้าอ้นก็จอดนอนที่นี่ค่ะ ที่นี่เป็นเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ ก็จะใกล้ๆอำเภอตรงนี้ก็จะเป็น เขตแดนกับประเทศเยอรมนีค่ะ ป้าอ้นกับลุงเพียก็กำลังจะเดินทางต่อนะคะ แต่ว่า ป้าอ้นเพิ่งคิดได้ว่าอืมเดี๋ยวป้าอ้นขอรีวิวที่จอดรถคร่าวๆดีกว่านะคะ เพราะว่า อาจจะพูดได้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของป้าอ้นนะคะ ที่ ได้มาเจอโหรถบ้านเยอะแยะมากมายค่ะป้าอ้นกับลุงเข้ามาจอดเพราะว่าเห็นในภาพในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าที่จอดรถมีมากกว่าสองร้อยคันนะคะ ป้าอ้นกับลุงก็เลยอืมเดี๋ยวเข้าไปดูมันเป็นยังไง ก็เลยมานอนกันที่หนึ่งก็ แปลกตาสำหรับป้าอ้นกับลุงเพียมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่คิดว่าจะมีรถบ้านเยอะขนาดนี้ คือเราก็ไม่รู้นะคะว่าคนเยอรมันเขา เขาท่องเที่ยวรถบ้านท่องเที่ยวกันเยอะมากขนาดนี้ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกกับป้าอ้นกับลุงเพียนะคะ ที่เห็นแบบนี้ค่ะ ก็เลยป้าอ้นขอเก็บภาพคร่าวๆนะคะ มาให้ทุกคนได้ชมค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ภาพบรรยากาศในตอนนี้ก็กำลังจะสิบโมงแล้วค่ะ ตอนนี้มีรถบางคันขับออกไปบ้างแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูภาพเมื่อคืนนะคะ อันนี้คือภาพตอนสิบโมงเช้านะคะ ก่อนที่ป้าอ้นกับลุงจะออกเดินทางต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศตอนที่เราขับรถเข้ามานะคะ เราขับรถวนเพราะรอบสระหรือหนองน้ำ เพราะว่าเราต้องการที่จะจอดรถตรงติดขอบสระน้ำค่ะ ช่วงนี้ยังมีที่ว่างให้จอดค่ะ บางที่ก็จะมีคนจองแล้ว ตรงตรงเสาเล็กๆนั้นนะคะ เขาจะมีป้ายมีให้เราสลับว่าถ้าเราจองก็จะให้เป็นสีแดง ถ้าเราจะออกจากที่นี่ หรือว่าว่างก็จะให้กลับป้ายเป็นสีน้ำเงินนะคะ ช่วงนี้รถก็มาเต็มทุกที่ที่ที่อยู่แถวนี้แล้วนะคะ ด้านหลังด้านหลังของป้าอ้นก็เต็มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าโห แบบว่าเยอะแยะมากมายค่ะ ป้าอ้นขอเก็บภาพบรรยากาศทางเข้าเล็กๆน้อยๆนะคะ หลังจากที่พวกเรากลับมาจากเดินเล่นกันค่ะ พอเราขับรถเข้ามาเราก็ไปหาที่จอดรถกันเรียบร้อยแล้ว เราก็ดู number หรือว่า หมายเลขของลานจอดรถที่เราจอดนะคะว่า number อะไรเราก็มาจ่ายตังค์ที่นี่ค่ะ อืมป้าอ้นไม่ได้ถ่ายตอนที่ลุงจ่ายตังค์นะคะ อันนี้ป้าอ้นจะให้ดูว่าห้องน้ำ พอเราจ่ายตังค์แล้วเราก็จะได้คีย์การ์ดค่ะ เราก็เข้าไปในห้องน้ำ ห้องน้ำฟรีค่ะ เอาลุงเปิดสิคะ นี่ค่ะเป็นภายในห้องน้ำ แต่ว่าถ้าเราจะอาบน้ำก็ต้องเสียตังค์ต้องเสียบคีย์การ์ดด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องครัว ทุกอย่างจ่ายตังค์หมดเลยค่ะ ก็เขาจะหักจากเงินในการ์ดที่เราไปเอามานะคะ ที่เราไปเสียเงินค่าจอดรถมาค่ะ ทุกอย่างเป็นเงินหมดเลยจ้า แต่ค่าจอดรถที่นี่หนึ่งร้อยสามสิบโครน ต่อคืนนะคะ ห้องน้ำฟรี แต่ว่าค่าค่าน้ำเนี่ยค่ะ เราต้องจ่าย โอ้ มีที่อาบน้ำสุนัขด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าก็ต้องจ่ายเงินเหมือนเดิมจ้า เนี่ยค่ะที่จ่ายเงิน ชมบรรยากาศอีกรอบนะคะ ตอนช่วงเย็น อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบนอกอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ติดสระน้ำก็ยังมีให้จอดหลายคันมากค่ะ ดูเอาค่ะ เยอะแยะค่ะ ตอนนี้ป้าอ้นเก็บภาพบรรยากาศตอนที่พวกเรากลับจากเดินเล่น เราเดินเล่นอ้อมที่จอดรถบ้านค่ะ และแล้วเราสองคนก็เดินทางกันต่อค่ะ อันนี้ป้าอ้นก็ลืมบอกไปว่าที่ตรงนี้คือที่จอดรถด้านในนะคะ มันยังมีที่จอดรถด้านนอกอีกค่ะ ตรงทางเข้า เดี๋ยวป้าอ้นจะพาไปดูนะคะ เราขับรถออกไปเรื่อยๆ จากปากทางมาถึงที่ตรงนี้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ นี่คือที่จอดรถด้านนอกค่ะ ที่นี่จอดรถได้ไม่กี่คันนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็มีหนองน้ำแล้วก็บรรยากาศดีไม่แพ้กันค่ะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมคลิปของป้าอ้นนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนมาชมคลิปประสบการณ์ในการจอดรถบ้านของป้าอ้นค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุข ทุกๆวันมีแต่ความเบิกบาน สวัสดีจ้า